ย้อนคำทำนาย หมอกฤษคอนเฟิร์ม เผยชัดคู่ แมท ภีรนีย์ ต้องมีลักษณะยังไง หลังไม่ใช่คู่แท้สงกรานต์ก่อนมีเกณฑ์แต่งงานปี 65-68 จากกรณีแมท ภีรนีย์ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยเธอพูดอย่างชัดเจนว่าสถานะคือเลิกกันแล้วพร้อมกับบอกว่าเธอเลือกที่จะออกมาเองเป็นการตัดสินใจเพื่อหาความสุขให้ตัวเอง ไม่มีเรื่องของมือที่สามที่ไม่ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้เพราะเกรงใจครอบครัวฝ่ายชายถึงวันนี้ยังเคารพ เหมือนเดิมเอ่ยขอบคุณที่เมตตารักและเอ็นดูมาโดยตลอด ทั้งนี้หากย้อนกลับไปครั้งแมทสงกรานต์คบกันใหม่ๆหมอกฤษ ได้ออกมาทำนายดวงของทั้งคู่ว่าไม่ใช่คู่กัน พร้อมเผยว่าดวงจะมีเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติและที่สำคัญต้องเป็นพ่อม่ายโดยมีเกณฑ์แต่งงานปี 65-68 ส่วนสงกรานต์นั้นจะมีคู่เป็นแม่ม่ายลูกติดและต้องเป็นหญิงที่มีเชื้อจีนหรือหน้ามวย เท่านั้นถึงจะอยู่กันรอดทั้งนี้หมอกฤษแจ้งว่าตนแค่ทำนายดวงจากวันเดือนปีเกิดไม่มีเวลาเกิด ซึ่งถ้าหากมีจะทำนายได้แม่นยำกว่านี้เกิน 50% แน่นอน